มาสบายดีพี่น้อง อันน่ะ Pheng อันน่ะมาอันซื้อเครื่องนี่มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยซื้อหนังอัน เขาเจ้ามาแต่บ้านหั่นน่ะ ข้อยซื้อหนังเค็มนี่เด้ ข้อยซื้อสองห่อเนาะ ห่อหนึ่งข้อยแกะเรียบร้อยแล้วนี่เด้ ห่อหนึ่งพอดี 20 เหรียญพวกเจ้า เขาเจ้าเอามาแต่เมืองลาวพุ้นนะพวกเจ้าเด้อ นี่เด้หนังเค็ม สิมาใส่อ่อมขี้เหล็กเนาะ นี่เด้ สองห่อพอดี 40 ดอลนี่เด้ ข้อยอันนั้นหน่อยหนึ่งแล้วข้อยอัน เขาเจ้าทุบ เขาเจ้าจี่แม่นหยังเรียบร้อยเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ แล้วข้อยเอามาจี่ใหม่หน่อยหนึ่ง ตัวนี้ข้อยมาโซ่ให้เบิ่งยังบ่ได้จี่นี่เด้ หนังเค็มพวกเจ้านี่เด้ นี่เด้ แล้วข้อยก็มีอัน นี่ก็โอดเด้อพวกเจ้าเด้อ ข้อยซื้อโอดสองห่อ ข้อยบ่ฮู้ว่าพี่น้องฮู้จักบ่โอดนี่นะ อันนี้เด้ เฮาสิเอามาแจ่วโอดกินหั้นนะพวกเจ้านี่เด้ อันนี้ห่อละ 10 ดอลนี่นะ ข้อยซื้อมานี่นะ แล้วข้อยก็มีเขียดนี่พวกเจ้า เขียด 10 ดอล เขียดพวกเจ้า เขียดแห้งนี่เด้ ถุงหนึ่ง 10 เหรียญนี่เด้ เขียดแห้งพวกเจ้า Pheng ซื้อมามื้อนี้เด้อ แล้วก็มีแจ่วอันนั้น ข้อยสิซิมแจ่วนี่ให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ ก็มีแจ่วนี่พร้อมนี่เด้ มาแต่บ้านเฮาพวกก่อนนะพวกเจ้านี่เด้ มาแต่เมืองลาว เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นเมือเที่ยวเมืองลาวแล้วเพิ่นเอามาขายนะเพิ่นเนาะ แจ่วบองใส่อัน ใส่หมากแข่นประมาณนี้นะ อันนี้บักม่วงอยู่อเมริกานี่นะ ซื้ออยู่อเมริกานี่บักม่วงนี่ นี่นะ โอ้ เครื่องอันนี้ก็แห้งอ้วนขึ้นมา ข้อยก็ได้นี่ โอดนะ โอด พวกเจ้า นี่ก็หนังเค็มนี่แหละ โซแล้วโซอีกแล้วนี่ ถุงหนึ่งนี่ 20 เหรียญพวกเจ้า หนังเค็มนี่ ข้อยสิมาใส่อ่อมขี้เหล็กเนาะ ซื้อสองถุง สิปันให้เอื้อยนำแด่นี่เด้ ออเดอร์อีกอยู่ยังบ่มา แล้วข้อยก็ได้ขี้เหล็กนี่ ข้อยออเดอร์ขี้เหล็กนี่สามถุงเจ้านี่เด้ ขี้เหล็กแห้งพอดี 15 เหรียญนี่นะ ขี้เหล็กขมๆ แหละ เฮาสิมาอ่อมใส่หนังนะพวกเจ้านี่เด้ ยังแพ็คอยู่เด้อ ตอนข้อยเฮ็ดแล้วก็ใส่พวกเจ้าเบิ่ง แล้วข้อยสิมาซีมอันน่ะ เวลาเอาบ่วงมาลงหั่น สปูน อันนี้เขียดอีกนะพวกเจ้าเด้อ โซเขียดอีก เครื่องของเยอะแยะ แค่นี้เนาะ หนังเค็ม นี่ก็หมากม่วง เดี๋ยวข้อยสิซิมให้เบิ่ง ข้อยสิซิมแจ่วนี่ให้เบิ่ง แจ่วหมากแข่นพวกเจ้า ซิมหน่อยหนึ่งก็หนังเค็มแล้วพวกเจ้าเด้อ แจ่ว สิบ่กินหลายเด้อ สิกินน้อยหนึ่ง กับข้าวเหนียวข้อยนี่ล่ะ ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่นี่ล่ะ แจ่วบักแคน ผู้บ่มักก็บ่มักเด้อบักแคนพวกเจ้านี่เด้ แจ่วบักแคน หนังเค็ม 20 ดอลพวกเจ้า ถุงหนึ่ง 20 ดอล เบิ่งดูเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นก็สิย่ำได้อยู่บ่ล่ะนี่ บิออกพลอยๆ พวกเจ้า แซ่บ เป็นลูกหยาบ แซ่บอยู่เด้อพวกเจ้า แล้วข้อยสิจี่ใหม่ แล้วข้อยสิทุบอีกพวกเจ้า อันนี้ข้อยบ่ได้ทุบ เพิ่นว่าเพิ่นทุบมาแล้ว ข้อยก็เลยมาอบ แล้วข้อยก็กินเลย มาชิมให้พวกเจ้าเบิ่ง แล้วที่ข้อยจะไว้อ่อมขี้เหล็ก ยำยาก มะม่วง โอดนี่แจ่วแซ่บๆ เด้อพวกเจ้า แจ่วโอด พวกเจ้าเคยกินบ่ ถุงหนึ่ง 10 ดอล ซื้อสองถุงก็พอดี 20 ดอล วันนี้ก็สองถุง 40 อันนี้รวมกันเบิดพอดีก็เบิด 100 ดอลพวกเจ้า 100 ดอลนี่นะ ทั้งแจ่วทั้งอันนี้นะ แต่ว่าซื้อมาซิมเบิ่งเนาะ เป็นจั่งใดทุกคนกินข้าวกินน้ำกันนะบ่พวกเจ้า แซ่บไปเด้อพวกเจ้านี่เด้ เสียดายแต่เพิ่นหยาบโพด ข้อยบ่ได้ทุบพวกเจ้า ข้อยมากินสู่พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆ หน่อยหนึ่ง ข้าวใหญ่ข่อย <laughs> อีกคำหนึ่ง อันนี้เราเพิ่นว่าจี่หนังบ้านเฮาแหละกินข้าวหลายนะพวกเราเนาะ ว่าหนังตอนหนึ่งเบิดข้าวเป็นอันสามปั้นสี่ปั้นแม่นบ่เพิ่นว่า เพราะว่าอันมันน้อยๆเค็มๆเนาะ ข้อยหย่ำยังบ่ละลายนำปากข้อย <laughs> มันก็ถอกออกข้อยซับ ข้อยสิเอาไว้อันใส่อ่อมขี้เหล็กเด้อพวกเจ้าเด้อ มันแซ่บคันเฮาใส่อ่อมขี้เหล็ก โอ้โห เผื่อสิหย่ำแหลก อีแม่ข้อย <laughs> ข้อยต้องอันจี่ใหม่ แล้วข้อยสิจี่ แล้วข้อยสิทุบๆๆๆ ให้มันอ่อนๆ มุ่นๆ จ้ะ แจ่วแซ่บ แจ่วก็ 10 เหรียญพวกเจ้า แจ่วบอง แจ่วมะแข่น แซ่บอยู่ เขาเจ้ามาแต่บ้านเฮา เขาเจ้าเอามายากเด้อพวกเจ้าเด้อ ช่วงนี้แฮ่งช่วงโควิดซ้ำเนาะ ไข่มดแดงเขาก็ยังบ่ได้กินล่ะ เขาไปสั่งไข่มดแดงมานำเขาเจ้า มันมาบ่ได้ เพราะว่าก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแห้งมาได้ใดเนาะ ไข่มดแดง อันนี้เฮ็ดแห้งได้นะ คือโอด คือขี้เหล็ก เหล็กก็เฮ็ดแห้งได้ อันนี้คือข้อยมักแฮงพวกเจ้า แต่ข้อยน้อยๆ พ่อข้อยเฮ็ดให้กินประจำอันนี้ ได้ของมัก กินเบิดมื้อได้ของมัก ย่ำบ่แหลกก็ย่ำอยู่นะ <laughs> หนังพวกเจ้า ข้อยจะเอาเข้าอีกคำหนึ่งก่อน คำว่าซั่นมันคือสิบ่ลงจากปากก่อนละ ขอโทษเด้อ เอานี่ปกหน้าปกตาเนาะพวกเจ้าเนาะ เอาแจ่วก่อน ข้อยต้องได้ไปจี่ใหม่พวกเจ้า จี่ใหม่แล้วทุบดีๆ คันซั่นยำบ่แหลก เขาเจ้าเฮ็ดมามันก็อ่อนนะคะ บอก เวลาไขออกมาจากถุงแล้วมันก็หยาบคืนที่บอก ข้อยก็บ่เข้าใจเด้อ แต่ว่าแซ่บ แซ่บ กินที่บ้านเฮานั่น จี่หนังส่ำนี้พวกเจ้า เบิดข้าวอยู่เป็นสามปั้นสี่ปั้นแม่นบ่ พวกเจ้าว่าบ่ หรือว่าส่ำนี้เนาะ มันน้อยๆ เค็มๆ นี่แหละ ข้อยได้แค่นี้ละมาฝากมาต้อนพวกเจ้ามื้อนี้นะ ได้โอดสองถุง 20 ดอล แล้วข้อยก็ได้ขี้เหล็กนี่สามถุงเป็น 15 นี่ ขี้เหล็ก แล้วข้อยก็ได้เขียดแห้งพวกเจ้านี่เด้ เขียดแห้ง ข้อยสิเฮ็ดป่นนี่นะ ข้อยสิทอดแล้วข้อยสิตำแจ่วเผ็ดๆ พวกเจ้า เขียดแห้ง ข้อยก็ได้หนังนี่แหละมื้อนี้ เห็นบ่ แล้วก็แจ่วโอด และอันนี้ในซื้ออยู่ นี่อยู่ตลาด นางมิก น้องฮักเพิ่นซื้อมาแล้ว อันนั้นฝากเงินเพิ่นซื้อมาให้ บักม่วง ได้สี่หน่วย ห้าหน่วย กินไปละหน่วยหนึ่งนี่เด้ ยังมีสอง ยังสี่หมาก มันบักม่วงเหิมนะพวกเจ้า อันนี้บ่แม่นม่วงโฮ บ่แม่นม่วงส้ม ม่วงเหิมนี่เด้ สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้อง เพราะว่าคิดฮอดพี่น้องเนาะ ขอฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ เพ็งสาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด้อพวกเจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพวกเจ้าเด้อ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ปลอดภัยจากโรคโควิด บ๊ายบาย